เอาเดินมาเลย กับสวัสดีครับ สวนสมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในเขตของอำเภอท่าศาลาครับ พอดีที่บ้านของน้องนี่ครับเขามี เป็นพันธุ์สัตว์ เป็นพันธุ์สัตว์น้ำนะครับหลายๆชนิดนะครับเดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับว่ามีไรมั่งนะครับ อยากถามว่าน้องนี่ชื่อน้องไรครับ
ครับ ครับผมไม่ได้ครับชื่อน้องเกมนะครับณัฐพลใจยงครับ บ้านเลขที่46/3ครับหมู่1ตำบลบัวทอง อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วน้องนี่มีของไรให้ผีดูมั้งครับ
มีก๊อกครับมีตั้งแต่ลูกออดไปจนถึงพ่อแม่พันธุ์เลยครับ
กับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับเชิญเลยครับ น้องเดินก่อนนะ เพียงมาดังสักนิดนะ ครับนี่จะเห็นว่าที่บ้านของน้องนี่ครับนี่จะปลูกหลากหลายนะครับมีหลากหลายนะครับมี เนี่ยก็ต้องมีต้นส้มมะนาวนะครับ นี่ครับก็คือปลูกไว้ตามแนวทางเดินนะครับจะเห็นว่าช่วยทำมากๆครับนี่ก็เริ่มเป็นใส่กระถางก็เริ่มมีลูกเลยนะครับ อันนี้ได้ปัดได้นางคำนาวนี่
แม่ปลูกไว้ครับ สั่งมาจากไหนนะมันไม่ทราบ
อ๋อเป็น ครับครับนี่ก็มีไร่กระเจี๊ยบกับกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
นี่ก็มีทั้งสองคนนะครับ ครับเนี่ยคือการเลี้ยงของน้องนี่น้องทำกระจังนี่นานแล้วเนาะที่ได้ทำวันนี้
ประมาณ6-7 เดือนเลยครับ
อ๋อทำหลายเดือนเลยนะแต่ว่าซึ่งได้เลี้ยงหลายรุ่นแล้วมั้ย
ครับ 6-7 เดือน ประมาณนี้รุ่นนี้รุ่นที่สี่ครับ
ซึ่งไอ้นี่บ่อของน้องนี่เป็นบ่อแบบไหนนี่ที่ว่าได้ทำวันนี้
เป็นบ่อผ้าใบครับเป็นบ่อ
เป็น
ผสมครับ
บ่อผสมพันธุ์
ครับบ่อผสมครับ
นะแต่ว่า มันมีดอกไม้นะครับอยู่นี่ก็คือ ตอนนี้เนี่ยกับนี่ตอนนี้น้องส้มน้องเอาวิธีส้มน้องส้มแบบไหนกับเจ้าผอบอกแบบนี้
แบบนี้อะส้ม
ที่ว่า
ใส่พอแม่พันธุ์ไปเลยที่งั้นใส่น้ำไม่ได้นั้นได้เลยครับ
ใส่น้ำประมาณกี่เซนลงไป
ประมาณไม่เกิน5 เซนครับ
อ๋อไม่เกิน5 เซนนะแล้วเราก็ใส่บ่อแม่พันธุ์
ครับให้มันมีพื้นที่ที่ว่า มีน้ำแห้งกันนะ
ครับ กับเนี่ยเราก็เนี่ยกับนี่ตอนนี้ก็เอาแม่พันธุ์น้องเลยครับแต่ว่าคือน้ำมันไม่ใช่ว่า
ไอ้เนี่ยตอนที่ว่าเป็นลูกออดเดิมตาทั่งอะครับผมไปศึกษาใน YouTube อะไรแบบนี้ซึ่งเขาว่าให้มันก็ว่าให้ปล่อยน้ำออกสักนิดมันก็ว่าเวลาน้ำแห้งมันจะเริ่ม ตาทั่งไว้ได้ไหมนะกล้าออกไว้ได้แบบนั้นครับ
กับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะอยู่ตัวนะครับ นี่คือนี่แบบวิธีบ้านๆนะครับ ก็เขาก็เลี้ยงแบบไม้กับแบบนี้คือเป็นกระชัง กับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวไปแลรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้
กับนี่คือไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยก็คือทำหายนะครับตอนนี้คือเรายังไม่เป็นการที่คัดให้มันเสมอ กับเราก็ต้องงั้นไปเรื่อยๆ กับตึ้งทีนี้ไปบ่อไหนแล้วเนาะ
บอกไอ้ก่อนหน้านี้ครับรุ่นก่อนหน้านี้ครับ
กับนี้จะเห็นว่าน้องที่บ้านของน้องนี่ครับคือมีครบวงจรเลยครับ จะเป็น กบเป็นปลาเป็นห้อยคมเป็นเป็ดได้ยังมีครบนะครับก็น้องก็ทำไว้ นี่ตอนนี้กบในบ่อนี้ในกระจังนี้ประมาณกี่เดือนเลยเนาะ
ประมาณนี่ประมาณ2 เดือน2 เดือนครับ
ประมาณ 2 เดือนนะครับนี่ก็ตัวลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ
สองเดือนนิดๆครับผม 2 เดือนตั้งแต่ลูกอ๊อดนะไม่ใช่ซื้อ
มันก็มีการดำมั้งเลยครับเพราะว่า
ครับ
มันอยู่ใต้ต้นไม้นะมันก็ธรรมดาของสัญชาตญาณของสัตว์ถึงบอกถึงน้ำ ถ้าจวงวัวเจ้าเลยมันเด็ดๆก็นี่ก็ เนี่ยครับมันเป็นต้นไม้ถือว่าอยู่ ไอ้นี่อันกบนี่อันคือ เลี้ยงอะไรจะมาน้องนี่กบ
กับของเองเลยนี่ผสมเองไม่ใช่ซื้อ
ชุดนี้ อะไรปลาตะเมงคือพร้อมที่จะเลี้ยงเลยนะตัวนี้จะเลี้ยงเลยครับพออยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ ขึ้นบ่อพุ่นได้แล้ว
คือเราทำมันเราลงทุน ไม่มาก
ครับ
ครับเราทำไปหมายก็กระชังลุง
200-300
200-300ครับแต่นี่เราก็สามารถที่เลี้ยงได้หลายรุ่น เลี้ยงได้นะเลยครับต่อลูกแต่ละลูกนี่
ได้เป็นปีครับ
งานเลย
ได้เป็นปี ใช่ไหม
ยังไง ครับเนี่ย เรามาดูบ่อนี้กันกับของน้องเหมือนกันแต่ว่าพามาไว้ บ้านบ่อเท้าครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ก็น้องเขาก็ทำต่างหากนะครับเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับ
เนี่ย มายืนตรงนี้ได้ใต้เห็นจัดเจนเลย จังเม็ดเลย นั่นนะลอง
เนี่ยครับจะเห็นว่า
เหยียบจริง
ไอ้นี่คือ ของลุงนี่
ลงกัน
มันกว้างมันกว้างนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ถั่วหมดเลยนะครับเนี่ยจะอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้เลย
นั่นแหละอยู่ข้างนี้เต็ม
กับเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ตามใต้เบื้องนะครับ ไอ้นี่คือทำแบบประหยัดไปอีกแบบนะครับเอาอ่านไปลุงเขาเนี่ยก็กินดี
เรียนแบบธรรมชาติครับ
ให้อยู่ธรรมชาติ กับเนี่ยกับวิธีบ้านๆนี่ครับเราก็ทำแบบหายนะครับมีได้เราก็ทำไปอย่างดีว่า เราให้ประหยัดต้นทุนนะครับ เนี่ยมันจะมากินอาหารเป็นอย่างดีเลย
เฮ้ยลงไปนะ ยกยืนยืน เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เนี่ยลุงก็ให้อาหารเทน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปนะเฮ้ย นี่ อยู่แต่ยานี่เดินเพื่อเหยียบ เนี่ย
มันลงไปชน
เนี่ย
ครับก็ต่อไป เลยบ่อนี้แล้วเนาะอ๋อนี่เรามาบ่อนี้เลย
พอพันครับ
เนี่ยน้องก้าวไปจับมาเลยรักกูนะ เนี่ยครับจะเห็นว่าเลี้ยงแบบ วิธีบ้านๆนะครับ นี่วิธีบ้านๆเนี่ยครับ เนี่ยเปิดเผยจะเห็นว่านี่คือในกระชังนะครับ ในกระชัง ก็เป็นซาโดยภาพรวมกับนี่ก็ว่าในข้างซานะครับในกอซาเนี่ยนี่ลักษณะของตัวผู้อันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะดูได้นะครับ <coughs> ให้เราดูที่นิ้วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านิ้วมันจะช่วยนะครับ เนี่ยคือลักษณะความคุ้มค่ำครับ ก็เมื่อที่คลิปที่ผ่านมาครับคือหลงเส้นนี้คือพ่อพันธุ์ตัวผู้พร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้ครับก็เราก็ดูที่กลองเทียงนะครับ ครับเนี่ยคือลักษณะเป็นแบบนี้
ของเที่ยง
ครับซึ่งไอ้นี้ในฐานะที่ผมเองก็มีความกบนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆได้นะครับในจุดตรงนี้ ก็เนี่ยครับนี่คือที่มันลายนี่คือเกิดจากสาเหตุว่าพื้นที่นะครับที่มันอยู่กันคือกบนี่มันเป็นสัตว์กลึงบกกลึงน้ำครับ มันสามารถที่ว่าลายได้นะครับ แต่มันก็ผมในคลิปที่แล้วมันคือมันอยู่ในบ่อที่เม้นนะครับ บ่อที่เม้นแต่นี่คือมันก็ซี่มันก็ไม่ค่อยช่วยแต่ได้แต่ว่า มันก็ปรับสภาพของมันเองนะครับ ครับเนี่ยจะเห็นว่า ของน้องนี่ก็ทำเป็น เกษตรพื้นบ้าน ของเรานะครับ ก่อนนี้ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ
นี่ปลาแหลบ่อแม่ต่อบ่อแม่
ครับนี่คือตัวผู้นะครับ ตัวเดียวเราก็ไปเลยตัวเมียกัน โอ้ย กับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเราเองนะครับเราต้องแยก ตัวผู้ตัวเมียนะครับเราต้องแยกในเวลาเราพาไปรวมกันเวลาเราต้องการควักนะครับเราก็พาไปรวมกันนี่ตัวเมียครับ เราก็ดูที่ข้างตอนนี้ตัวเมียนี่เคยจะแต่งเลยนะครับเนี่ยให้เราดูที่ข้างๆนี่มันจะคายนะครับพอเรามือตู้แบบนี้ครับมันจะคาย กับเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนกับดาบชายเลยนะครับที่ข้างตัวนี้คือพร้อมที่จะควักเลย ก็มันประกอบก็มีซี่เป็นซี่คลำๆแบบนี้นะครับ นี่คือตัวเมียเต็มที่เลยเราสามารถที่ว่าเอาตัวผู้มาผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ นี่ก็ไอตัวนี้ก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับแต่ว่าเนี่ยก็คือมันอยู่ตามสภาพพื้นที่นะครับเนี่ยอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ กับนี่คือ นี่ก็เลี้ยงในกระชังนะครับจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างมีบ่อแน่นอนบ่อ
บ่ขอบคุณครับ
กับเดี๋ยวเราไปดูที่บ่อกบคุณกันนะครับ กับเนี่ยจะเห็นว่านี่คือกบใหญ่นะครับพร้อมที่ จะออกตลาดเลยนะครับเนี่ยก็อยู่ลักษณะเป็นแบบนี้ เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ครับเนี่ยก็หายนะครับนี่เรา ก็ต้นทุนมันไม่มากอะไรนะครับเพียงเรา
มันแบบต้นทุนน้อยแบบเนี้ย
อันนี้เราไปซื้อผ้ายางได้แบบนั้นมันนะมันก็ไม่มากแต่ได้ครับนี่ก็ แบบหายนะครับ เนี่ยก็น้องก็ทำได้หลายอย่าง ครับสำหรับเขตนี้นะครับคือเขตเลี้ยงกบน้องมีได้จะควักมั้งมาครับเกี่ยวกับการที่ว่าชีพที่ว่าน้องทำนี่คือน้องอยู่ได้ไหมกับการทำแบบนี้
ก็อยู่ได้ครับมัน หาเงินให้ครอบครัวได้ครับ
ครับก็มันก็ดี
เป็นวันช่องสามวันได้ตีครับได้แน่นอนครับ
แต่มันก็มีรายได้อยู่เรื่อยนะมันก็คือเราทำมันนี้เราก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
เป็ดเป็นไก่นะครับหรือว่าสัตว์หลายๆชนิดเราก็เลี้ยงผสมกันนะครับ พอมันจะได้ลักษณะพอประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเคสนี้นะครับผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับเดี๋ยวเคสหน้า เจอกันไหมนะครับ จากสวนสมง Channel นะครับ สวัสดีครับ